สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ เพื่อนๆไปหมดแล้ว ป้าท้ายบ้านก็ไปแล้ว เสือผ้าไปก็ไปแล้วนะคะ เหลือแต่ย่า ค่ะก็วันนี้นะคะ เดือนสามออกใหม่สามค่ำนะคะ ก็จะมีบุญนะคะ อะไรนะ บุญจำวันเข้า มาเตี้ยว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 มาจำวันเข้านะคะ ทุกประเพณีภูไทยก็คือจะจำวันข้าวทุกปี แต่มามามาเตี้ยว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 เดี๋ยวนะเอาอาหารให้เจ้าเหมียวเหมียวกินก่อน มามาลูกมา เตี้ยวเตี้ยวเตี้ยวโอ้ไหนไหนน้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหน น้องมามาเตี้ยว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 น้องอยู่ไหน น้องไปไหนแล้วมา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 น้องจ๋าน้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหนเตี้ยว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 ไปไหนแล้ว โอ้เกิดมันเดือนสามออกใหม่สามค่ำนะคะ เอฟ ซี มันก็จะนี่แหละมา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 กินเร็ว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 
ขอเรียนเชิญนะครับผู้นำชุมชนชาวบ้านเราลูกหลาน
เต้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 ไปที่เลยแล้ว
มัดแขนนะครับอายุตั้งแต่ปี
ไปไหนแล้ว
อายุตั้งแต่เจ็ดสิบปีขึ้นไปนะครับลงไปและ
ไม่เห็นแล้วเอากินกินกิน
เจ็ดสิบปีก็ลงไปม่วนไปชื่นน้ำเดียวได้นะครับ
อีกตัวหนึ่งมันจะมีตัวเล็ก
กิจกรรม
ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วนาะ
ภายในงานนะครับก็จะผู้เห็นนะครับผู้เห็นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เราด้วยล่ะ
ต้องเฝ้าค่ะ เอฟ ซี ถ้าไม่เฝ้ามันหมาก็จะมาแย่ง
ในไลฟ์ก็อยู่ที่
เขาก็จะไม่ได้กิน
ภาควันเยอะภาควันเมื่อวานนี้ก็ทีมงานแม่บ้านนะครับทางผู้หลักทางคุ้มเอาใจคิดกันทำใจ
หมาก็จะมาแย่งเขาไป
ผู้ใหญ่แค่
เต้ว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  เต้ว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 
เราวันนี้ก็
เต้ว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 
ที่ของเราก็มี
ไปไหนแล้วเนาะ
เชิญขวัญ
ตัวน้องไม่เห็นเลย เต้ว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 
ของที่เราที่สอนมา นะครับ ผู้ไทยสีดำแดงนะครับไม่รู้ว่าจะสอน ผู้ชายก็ อยู่ในโทนสีดำแดงนะครับมาเจอได้เสื้อผู้ไทยก็เจอลงไปมาเจอมีได้เสื้อก็ ในโซนมาห้าม มาห้ามสีดำแดงไปแดงนะครับในเรื่องกิจกรรมของเด็กนะวันนี้นะครับ ก็ ทีมทีมนางรำก็จะ ร่วมด้วยกันก็ประมาณนะครับประมาณก็สี่ห้าโมงก็ไปหลัง เทของแล้ว นะครับให้ผู้สูงอายุแล้วก็จะได้ดำเนินการนะครับที่เพียงก็ ท่านสทสมานเกี้ยวแกงหอมนะครับบริจาคของแท้ที่ใจ
ไปกินใกล้จะหมดแล้วไป ย่าก็จะไป
ที่
โอ้ รดน้ำ เรามาดูห้อง เปรี้ยวนะคะมันจะมาทำความสะอาดแล้ว มันต้องได้มาทำความสะอาดเนาะ เดี๋ยวทำความเดี๋ยวมาทำความสะอาด ว่ามีแขกไก่ไทยมาก็จะได้มาพัก มีพัดลมอยู่ ก็เดี๋ยวไปต้นน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ วันนี้เราจะทำป่นปลานะคะจะ ใส่ผักแมงลัก นี่ไง เก็บผักแมงลักก่อน ขอผักแมงลักด้วยนะนี่ ผักแมงลักป้าดา เราก็จะเอาใบแบบนี้แหละไปต้มใส่มันจะหอม มะละกอลุง โอ้ น้ำก็รู้สึกว่าจะแห้งลง ค่ะ เอฟ ซี แล้วเกิดน้ำ น้ำใส่น้ำหยดป้าดาทำน้ำหยดนะคะ ง่ายตอนนี้ไม่ต้องดึงสายยางแล้ว เพราะว่า ป้าดา เขาจะ ทำ น้ำหยด อะไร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  แล้วก็จะมีฝั่งนี้อีกนะคะ มีน้ำหยดอีก ไม่เอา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  ไม่เอา Rocky ไม่ต้องออกมานะ โกโก้ไม่ต้องออกมา เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวจะเข้าไปเป็นเพื่อน มันประดาทำน้ำหยดใส่ตรงนะ ย้อมผม ก็เลยใช้เวลานานหน่อย ตื่นมายังไม่ได้อะไรเลย ย้อมผม ใช่ <laughs> ปิดงอก
ปิดงอกผมขาว
เมื่อก่อนแอนจะย้อมให้ แต่แอนก็ไม่มีเวลาย้อมให้แม่ อ้าว อะไรนะ อะไร
เขาไม่วิ่งหนีแล้วนะ
อะไร
เดี๋ยวนี้เขาวิ่งใส่
เขาวิ่งใส่แล้วบ่
ใช่
<laughs> อะไรมา
มันมาขัดรอง
สาวน้อย สาวน้อยกับสาวน้อยหรือว่า
สาวน้อยระเบียบประถม
นั่นแหละระเบียบประถมอันไหนดื้อกว่ากัน รู้สึกว่าระระเบียบใช่ไหม
เออระเบียบจะดื้อหน่อย
อ่านี่ในในสีดำนี่ระเบียบอ้าวค่ะเอาแล้วเนี่ยนั่นนั่นนั่นเอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วรักรองเท้าแล้วลูกเท้าลูกพี่แล้ว
เดี๋ยวจะโดนตีเดี๋ยวจะโดนตี
อ่าอ่ารักรองเท้ารองเท้าลูกพี่แล้วดูสินี่ รักมากเลยดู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  รักเลยใช่ไหม ดูดูดูระเบียบระเบียบ รักรองเท้าลูกพี่มาก ไปเข้าครัว ต้มน้ำร้อนหรอบ่ เปิดน้ำหยดใส่อันนี้เรียบร้อยแล้วเพราะป้าดาทำให้ ง่ายเลยเปิดน้ำไว้แล้วก็เราก็มาทำอะไรเสร็จแล้วก็ไปปิดไว้
ย่าจะกินกาแฟเหรอ
โกโก้ค่ะ
โอ้มีมากี่ห่อ
ห่อเดียว นี่เขาล้างกับ เห็นอยู่ในอันนี้ในตู้เย็นอ้าวพอมีห่อเดียว
ห่ออะไรมาปรุงปลอง
ไม่รู้พลุงพลังออกมาจากตู้เย็นลูกสาวค่อยไม่รู้ว่าเอาอะไร
เอาไว้นานแล้วมันจะหมดอายุแล้ว
เดี๋ยวก็จะอันนี้ให้ตัวตัวนั้นก่อนกินให้มันกินแต่เช้าเลยมัน จะให้แต่เช้าเลย ดูระเบียบดูสาวน้อยเสือพาไป
ย่าเก็บใบนี้มาย่าทำอะไร
ต้มปลา ต้มปลาดุกปลาดุกที่เหลือใช่จะต้มป่น
ปลาที่เหลือเหรอ ปลาที่เหลือ